อ่าตามด้วยนี่ค่ะปลาดุกเลย ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ครูตั๊กก็มีเมนูมาฝากอีกนะคะเมนูปลาดุกที่เหลือจากตั้งแต่ สามอาทิตย์ที่แล้วนะคะครูตั๊กฟรีซไว้ ตั้งแต่ทำน้ำยาขนมจีนปลาร้านะคะแล้วก็ต้มปลาร้าปลาดุกนะคะแล้วอันนี้มันเหลืออยู่นะคะครูตั๊กก็ฟรีซไว้แล้วก็ตอนนี้ครูตั๊กจะทำเมนูปลาดุกผัดฉ่านะคะแต่ครูตั๊กจะเอาปลาดุกลงไปทอดก่อนค่อยจะมาผัดฉ่านะคะอ่ะก่อนอื่นครูตั๊กก็ <coughs> มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่ะครูตั๊กก็ล้างปลาดุกอีกรอบแล้วก็มาเอาไปผึ่งพัดลมให้มันแห้งหน่อยๆนะคะเพื่อที่จะให้มัน กรอบนอกนุ่มในนะคะล้างผึ่งพัดลมให้เรียบร้อยอ่ะครูตั๊กก็จะผสมนี่นะคะ ผสมแป้งทอดกรอบนะคะ อ่าผสมแป้งทอดกรอบนะคะแล้วจะลงไปทอดนะคะ อืม อืม สอง อืมคุณตั๊กก็จะใส่แป้งทอดกรอบสามช้อนนะคะ ก็จะคนเข้าด้วยกันนะคะ คลุกค่ะ มันจะได้ทอดแล้วมันจะได้กรอบนะคะ สามช้อนก็พอนะคะแค่นี้พอแล้วค่ะ อ่าพอแล้ว อ่าเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะปลาดุกผัดฉ่านะคะก็จะมีที่จะขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะ กระชายนะคะกระชาย แล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าชี้ฟ้าเหลืองนะคะทั้ง ชี้ฟ้าแดงใบมะกรูดกระเทียมแล้วก็คุณตั๊กก็จะโขลกกระเทียมใส่พริกแดงจินดานะคะกับพริกชี้ฟ้าเหลืองนะคะแล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ พริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็ที่จะหอมอีกอันนึงก็คือใบกระเพรานะกระเพราเนี่ยคุณตั๊กก็จะเอาดอกมันใส่ด้วยนะที่หน้าบ้านน่ะเขาบอกว่าผัดแล้วมันหอมมันดับกลิ่นคาวปลาดุกได้นะคะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ดอกกระเพรานี่นะคะอ่ากระเพรามีทั้งกระเพราแดงนะคะแล้วก็กระเพราขาวนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากน้ำปลาซอสหอยนางรมน้ำตาลแค่นี้ค่ะ แล้วเออซอสปรุงรสเนี่ยค่ะซอสปรุงรสด้วยนะคะ ซอสปรุงรส อ่ะก่อนอื่นคุณตั๊กมาตั้งกระทะทอดปลาดุกก่อนนะคะ อ่ะคุณตั๊กก็จะใส่เกลือครึ่งช้อนชาเพื่อที่ทอดปลาดุกนะคะ อ่าน้ำมันร้อนแล้วค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ตักจะทอดสองรอบ ตักก็จะคนหน่อยนะคะ เพราะเมื่อกี้เนี่ย ยังไม่ได้คนนะคะ ก็จะกลับปลาดุกนะคะ ปลาดุกมันสุกมันก็จะลอยขึ้นมาเองนะคะ ตอนนี้คือตักเบาไฟให้เป็นไฟปานกลางค่ะ จากไฟร้อนนะคะ มาไฟปานกลาง ปลาดุกเริ่มจะกรอบแล้วนะคะ อ่าคุณตั๊กก็จะเอากรอบนอกนุ่มในขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องกรอบมากนะคะ กรอบกำลังดีนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ใครจะเอากรอบกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ
ถูกค่ะ
อ๋อ ปลาดุกทอดอะไร
ทอดกรอบ
อ๋อ คุณตั๊กก็จะปลาดุกขึ้นนะคะ ความกรอบก็แค่นี้ แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบนะกรอบมากกรอบน้อยนะคะ คุณตั๊กก็เอากรอบๆอย่างนี้ค่ะ กรอบๆนอกนุ่มในนิดนึงค่ะ ถ้าจะเอากรอบหมดมันก็กลัวว่ามัน อ่า มันจะไม่เข้าเครื่องก็เลยเอากรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดนะคะ อ่ะคุณตั๊กก็จะไปลงมือผัดนะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ รอให้มัน แห้งนิดนึง อ่ะคุณตั๊กก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ อ่ะหนึ่งช้อน พอค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ผสมไว้เลยค่ะ ผัดเร็วๆมันก็จะได้ง่ายๆ น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย สองช้อนชานะคะ หวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ช้อน น้ำมันหอยก็ต้องใส่สองช้อนนะคะ พอแล้วค่ะ คนเข้าด้วยกัน แดงจินดานะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ โขลกกระเทียมก่อน แล้วก็ใส่พริกแดงจินดานะคะ เผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยอ่ะพริกนี้ด้วยค่ะ พริกชี้ฟ้าเหลือง พอแค่นี้นะคะ เผ็ดมากก็ใส่มากนะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยค่ะ เริ่มร้อนแล้วคุณตั๊กจะใส่น้ำมันนะคะ ใครชอบรสจัดก็ใส่เยอะนะคะ ใครชอบไม่จัดก็ใส่น้อยแล้วแต่ค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้กระเทียมเหลืองนะคะ ค่อยจะ ไป ปรุงรสนะคะ อพอ กระเทียมเหลืองแล้วนะคะครูตั๊กก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ เพราะว่ากะทิไอ ปลาดุกมันกรอบอยู่แล้วนะคะ ก็จะปรุงรส ก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะน้ำล้างครกนะคะ น้ำล้างครกใส่หน่อยนึง นี่ค่ะพอแล้วค่ะน้ำล้างครกนะคะ หอมมากเลยนะคะ เอาพริกไทยเม็ดใส่ก่อนนะคะแล้วก็ใส่ อ่าตามด้วยนี่ค่ะปลาดุกเลย ใบมะกรูดนะคะ กระชาย ใส่เยอะๆค่ะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ หอมมากเลยนะคะดอก เห็นไหมคะ ดอกกะเพรา แล้วก็ใส่พริกแดงจินดาทั้งเหลืองทั้งแดงนะคะ ใส่ไปด้วย ใบมะกรูดใส่หมดเลย อ่าของคุณตั๊กก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ปลาดุกทอดกรอบผัดฉ่านะคะ หอมมากค่ะ สำหรับเมนูปลาดุกทอดกรอบผัดฉ่านะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี อ่าอยากทานอาหารอร่อยต้องทำเองนะคะ ง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีครับจ้าง
สวัสดีครับ
ยิ้มเลยวันนี้โดกินอะไรนะ กินข้าวผัดอีกแล้ว นี่ครับ อ่าเดี๋ยวมา ชิมกันครับ หอมหอมกรอบกรอบ ตอนนี้มื้อเย็นครับ ไม่มีกับข้าวอะไรเยอะ จานนี้จานเดียว ของพี่โดก็กิน ผัดอะไรคุณ
ข้าวผัดกะเพราไก่
กะเพราไก่ ใส่ใบอะไรอะ
โหระพา
โหระพา
ใบกะเพรา
โหระพาใบกะเพรา แล้วก็พี่โดกินเนี่ยสงสัยจะชอบมาก ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้
แกงคั่วหน่อไม้จ้ะ
แกงคั่วอะไร
แกง
อ่ะ
ค่ะ
ลองชิมปลาดุกซิเมื่อกี้ชิมไปคำหนึ่งกรอบๆอ่าเอาไหมปลาดุกไหมปลาดุกนี่ไม่มีก้างอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆฮะ
เอฟ ซีมาทานด้วยกันนะคะ
อ่ะไว้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวโดโด้ชิมดู ปลาดุกไม่มีก้างอยู่แล้ว อ่ะ แต่ว่า มันจะเผ็ดตอนนี้แหละเนี่ยมี พริกไทยอ่อนนี่แหละ มีเจ้าพริกไทยอ่อนนี่แหละ ใบมะกรูดผมชอบเอามากินด้วย ยังกรอบอยู่เลยนะครับเนี่ย ปลาดุกเก็บไว้หลายวันแล้วนะแต่ว่า รักษาถนอมอาหารเอาไว้ อืม
อ๋อ
กรอบอร่อย หอม หอมใบกะเพรา
ครูตั๊กผัดไม่ชิมนะคะรสชาติโอเคแล้วค่ะ
ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยอ่อนด้วย อืม ช่วงนี้ต้อง มีกระชาย มี พริกไทยอ่อนเนาะ เพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันโรคหน่อย ลงมาสองสามหยด เลือกตกสระร้อนเหมือนเดิม นี่ คนที่ ชอบกินเก๊กฮวย ใบมะตูมอะไรนี่ ได้เลยนะครับเนี่ย เป็นเมนู
กับแกล้มได้ค่ะ
อืมใช่ กับแก้มน้ำมะตูมกับแก้ม น้ำเก๊กฮวย
อร่อยไหมครับ
นะครับ
อืมเก่งมากครับ
ได้เลย เนี่ย จริงก็ไม่ต้องมีกับข้าวอะไรมากครับวันหนึ่งเราก็อยู่กันสามคน แค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า เอฟ ซี คะสำหรับ ผัด ปลาดุกทอดกรอบผัดฉ่านะคะ
อืม
ของคุณตั๊กก็ อร่อยนะคะคุณตั๊กจะทานเผื่อ เอฟ ซี นะคุณตั๊กฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะอร่อยมากค่ะลองไปทำทานนะคะเพราะว่าทำง่ายๆไม่ยากค่ะปลาดุกไร้ก้างเลยนะคะไม่มีก้างค่ะคุณตั๊กถ้าคุณตั๊กจะทานปลาดุกเนี่ยคุณตั๊กจะต้องทานแบบปลาดุกไร้ก้างเพราะคุณตั๊ก
มีมี เอฟ ซี ถามบอกว่าทำยังไงไร้ก้างบอกง่ายมาก
สั่ง ไม่ใช่ค่ะสั่งร้านเขาเลยค่ะบอกว่าไม่เอาแร่
ใช่ ใช่
หัวหางไอ้ออกให้หมดเลยค่ะแล้วก็เอาแต่เนื้อมันเขาก็ทำให้นะคะ
อืม
ค่ะสำหรับ
เพราะว่าเพราะว่ายังไงเราก็ซื้อเขาอยู่แล้วอะเนาะ
ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะเหมาะที่จะทานหน้าช่วงนี้มากนะไอโควิดเนี่ยค่ะเพราะว่ามัน
อืมมีสมุนไพร
มีทั้งกระชายมีสมุนไพรเยอะแยะเลยนะคะค่ะยังไงคุณตั๊กจะทานเผื่อนะคะค่ะเอฟซี
อีกไหม
ค่ะคุณตั๊กฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับเมนูคุณตั๊กค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ